ผลิตภัณฑ์ WD40 สำหรับ service จักรยานที่คุณรักแบรนด์ชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกา สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้าน City Bike สวัสดีคุณผู้ชมครับ ร้าน City Bike ครับ วันนี้พามาชมงานบริการ Full Service จากร้าน City Bike อีกแล้วนะครับ แล้วก็งานบริการดีๆ แบบนี้ครับ โดยช่างน้อยแล้วก็ช่างมืดร้าน City Bike นะฮะจัดการให้ทุกคันเลยนะครับ งานบริการ Full Service นะครับ จักรยาน Dahon by Nava Bike นะครับ ฟรีบริการ Full Service ปีละ 1 ครั้งตลอดอายุการใช้งานครับ ใช้สิทธิ์ได้ปีถัดไปหลังจากปีที่ท่านซื้อรถนะครับ หรือว่าถ้าเป็นจักรยานทั่วไปนะครับ สามารถใช้บริการแบบนี้ได้ครับ ก็มีค่าบริการครั้งละ 1,000 บาทนะครับ ครั้งละ 1,000 บาท ยังไม่รวมค่าอะไหล่เสื่อมหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ค่าบริการนี้ครับเราทำอะไรบ้างครับ เราก็จะมีการรื้อล้างนะครับรื้อทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปใหม่ อะไหล่ตรงไหนเสื่อมนะครับก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ดูตัวอย่างคันนี้ครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นรถที่สภาพเก่าและโทรมมากๆนะครับ สภาพนี้ไม่ได้ปั่นมานานหลายปีเลยนะครับ แล้วดูจากความหนาของฝุ่นเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 5 ปีนะฮะ ก็ได้สอบถามทางลูกค้านะครับ ลูกค้าก็เดิมก็เป็นเจ้าของรถนะครับ แล้วก็ กำลังยกรถคันนี้ให้คุณลูกนะครับ ไว้ปั่นใช้งานไปศึกษานะครับ ไปเรียนนั่นเองนะครับนะ ก็อันนี้ก็จัดการให้เลยนะครับ แล้วเงื่อนไขการใช้บริการ Full Service เป็นแบบนี้ครับ คือถ้าลูกค้าไม่ใช้รถเนี่ยนะครับ ไม่ได้ใช้จักรยานนะ เอามาฝากไว้ที่ร้านนะครับ ร้านก็จะทำให้ตามคิวนะครับนะจะรอรับไม่ได้นะครับ เพราะว่าบริการล้าง Full Service เนี่ยนะฮะเราใช้เวลานานเป็นวันนะครับ เป็นวันนะ ไม่ใช่ทำแป๊บๆไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือถ้าลูกค้ารอไม่ได้เนี่ยนะครับ จะเป็นงานเขาเรียกว่างาน service แทนนะครับ ก็คือซ่อมบำรุงนะครับตามจุดต่างๆนะครับนะก็คือเสียตรงไหนซ่อมตรงนั้นนะครับ แล้วก็ส่งมอบกลับได้เลยนะครับ แต่ว่าการ Full Service เนี่ยนะครับคือการทำทั้งคันนะครับนะเดี๋ยวเราจะมีนะครับขั้นตอนการทำจากช่างน้อยนะครับ ให้ชมด้วยนะว่า คันนี้เนี่ยนะครับออกมาแล้วจะเป็นยังไงขั้นตอนมียังไง แต่ว่าเรามาดู before กันก่อนครับโอ้โหสภาพบาดตาบาดใจเหลือเกินครับนะใกล้เคียงกับคำว่าเศษเหล็กเข้าไปทุกทีนะครับจักรยานคันนี้นะครับโอ้โหปั่นไม่ได้เลยนะครับแตะต้องไม่ได้เลยนะครับผุพังหมดนะครับโซ่เซอร์ทุกอย่างขึ้นสนิมทุกจุดเลยนะครับ สังเกตดูฝุ่นนะครับที่แอดมินเนี่ยซูมเข้ามาให้ดูนะครับว่าหนาขนาดไหน ใครได้ดูคันนี้นะครับ ว้าวกันทุกคนครับ ถึงขั้นขนาดที่ว่าโชว์รูป after เนี่ยมีลูกค้าถามว่าไปทำสีมาเหรอ เป็นไงครับ คันนี้เดี๋ยวต้องรอชมนะครับอ่ะโอเคครับ ใกล้ขั้นตอนที่ช่างน้อยจะเข้ามาในเฟรมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมผลงานจากช่างน้อยกันครับว่าช่างน้อยทำคันนี้ยังไงกันบ้างครับ ไปรับชมพร้อมกันครับ
นี่แต่รถเหมือนเดิม อยู่ได้หมดเลยอะไรก็ได้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับช่างน้อยร้าน City Bike เหมือนเก่าเช่นเคยนะครับผมครับ ดูด้านหน้าผมนี้ก็จะเป็น Dahon Boardwalk นะครับผมครับนี่เลยลูกค้าสายสิทธิ์งาน full service เหมือนเดิมนะครับผม มาดูสภาพก่อนทำนะครับคันนี้บอกเลยว่าโอ้โหนะครับ สุดจริงๆนะครับลูกค้า มาดูนะครับผมว่าจะล้างออกหรือไม่นะครับผมคันนี้ผมเจอมานี้ก็ถือว่าฝังลึกมากเลยนะครับผมครับเนาะดูสภาพก่อนนะครับ ว้าวอะไหล่นี้ที่ว่าเสื่อมสภาพหมดเลยนะครับ ลูกค้า อะไหล่นี้ที่ว่าเสื่อมหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางนะครับ ระบบสายนี่ไปหมดแล้วนะครับ ผมครับเนาะจะมาล้างนะครับคันนี้ลูกค้าจะมาใช้สิทธิ์ถ้าซื้อจากทางบริษัทแล้วถ้ามีใบรับประกันมาก็ยืนยันว่าซื้อจากทางบริษัทเราก็จะล้างให้ฟรีนะครับผมครับเนาะคันนี้ต้องดูก่อนนะครับ ถ้าไม่มีใบรับประกันนี่ก็ ต้อง มีค่าใช้จ่ายนะครับผมเนาะ ต้องดูก่อนนะครับว่ามีใบรับประกันไหมครับคันนี้สุดๆกังเลยนะครับ ลูกค้า ถ้าซื้อจากทางบริษัทเราก็ล้างให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมีแต่อะไหล่อย่างเดียวเนาะแต่ขัดสีให้ฟรีนะครับดูความกังนะครับผมอันนี้คือปีลึกมากแล้วก็รถไม่ได้ใช้งานน่าจะ4-5 ปีนะครับดูครับผมอันนี้คือมันฝังลึกมากเลยนะครับ เนี่ยมันฝังกับสีเลยนะอันนี้ไม่ใช่ฝุ่นแล้วครับมันเป็นเชื้อราขึ้นหมดเลยเนาะดูครับ นี่ครับโอ้โห สุดๆไปเลยนะครับคันนี้นะครับลูกค้า ถ้าลูกค้าซื้อจากทางบริษัทเราก็จะมาล้างให้ฟรีนะครับผมต้องดูก่อนเนาะถ้ามีใบรับประกันมาก็โอเคนะครับ ถ้าไม่มีก็ ดูครับสภาพดูสภาพก่อนเนาะ อันนี้คือ มันเข้าเนื้อสีนะครับไม่รู้ว่าจะขัดออกหรือเปล่านะครับผมครับมาติดตามดูนะครับว่าช่างน้อยจะขัดออกไหมนะครับผมครับ ดูครับสภาพก่อนเนาะอันนี้คือ Dahon Boardwalk นะครับผมครับ โอ้โหนะครับสายไปหมดแล้วนะครับผมครับ ระบบสายไม่อยู่แล้วนะครับผม ไปหมดเนาะ รอติดตามนะครับว่าจะล้างออกหรือไม่นะครับผมครับเนาะที่แน่ๆนี่โซ่ไม่ทำงานแล้วนะครับโซ่หมุนไม่ได้แล้วนะครับผมเนาะก็ถือว่าเปลี่ยนนะครับโซ่ ทำงานไม่ได้เลยข้อตายหมดแล้วนะครับผมครับ มาติดตามดูนะครับว่าออกมาจะหล่อเหลาเอาการขนาดไหนฝากติดตามด้วยครับผม
จะใช้หวานได้ทีนี้ อะไรจะใช้หวานตอนนี้ กินเบ็ดนะ กินเบ็ดก็พอได้อีกว่า
เอาแล้วครับผมหลังจากเราขัดสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาดูกันเลยโอ้โห สุดๆเลยนะครับทุกคน สียังเงาวับเลยนะครับขัดสีแล้วโอ้โหรอประกอบนะครับผมนี่ อันนี้คือ ขัดออกมาแล้วมันเหมือนกับรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับผมรอประกอบนะครับผมนี่ เงากริบนะครับนี่อะไหล่นะครับผมครับรถคันเดิมนะครับผมคันเดิมนี่อะไหล่อยู่ในตะกร้านี้เลยนะครับผมครับ ต่างจากคันเดิมมากเลยนะครับลูกค้าสุดๆไปเลยครับรอติดตามนะครับว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับผม สวัสดีครับผม มาดูกันเลยครับเป็นยังไงครับผมโอ้โหนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่เลย ดูครับดู บอกเลยว่าเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับลูกค้า กังไหมครับ ตอนจะกลับบ้านแล้วนะครับผม นี่คือจะกลับบ้านแล้วนะครับผมโอ้โหคันนี้มันสุดๆเลยนะครับลูกค้า สุดใหม่เลยนะครับผมครับนี่ความใหม่เอี่ยมนะครับดูครับผม อันนี้คือสีสดๆนะครับกล้องสดๆเลยนะครับให้ดูขัดกันกระเจิงทั้งวันเลยนะครับ ดูครับการขัดสี โอ้โห Dahon บอร์ดวอล์กนะครับ คันนี้ก็ไม่ต่ำกว่าเกือบ10 ปีนะครับผมครับเนี่ยดูครับดุมล้อเฟืองสนิมกังนะครับโซ่เปลี่ยนใหม่นะครับ กามเบรกยางนอกยางในเปื่อยหมดนะครับระบบสายไปหมดเนาะ นี่ครับผม ดุมล้อใสกิ๊บนะครับผม สุดๆไปเลยนะครับผมครับเนี่ยให้ดูกันแบบสดๆเลยเนาะ การล้างรถนะครับของช่างน้อยร้าน City Bike นะครับผมครับ ให้ดูกันแบบสดๆเลยเนาะ พร้อมปั่นแล้วนะครับ พร้อมให้ลูกค้ามารับแล้วนะครับคันนี้ บอกเลยว่าสุดๆไปเลยนะครับความกังหายไปหมดแล้วนะครับผม เหลือแต่ความสวยงามแท้จริงสีนี้
บอกเลยว่าสียังสดยังใหม่อยู่เลยนะครับ แทบไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าสุดๆนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่มาใช้สิทธิ์รับรองสวยแน่นอนครับ
และวิดีโอนะครับที่คุณผู้ชมเพิ่งได้รับชมไปก็เป็นผลงานจากช่างน้อยนะครับเวลาเจอรถที่สภาพแบบใกล้คำว่าเศษเหล็กเนี่ยนะครับช่างน้อยเขาจะชอบมากนะครับแล้วเขาก็จะทำการถ่ายทำนะครับงาน before มาให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ระหว่างถ่ายทำไปด้วยนะครับก็เป็นผลงานจากช่างน้อยนะครับต้องบอกว่าเวลาช่างน้อยทำงานเนี่ยนะครับเขาจะทำงานละเอียดนะครับมาถ่ายทำให้ดูนะครับเพราะว่างานมันก็รันตลอดนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยเวลาเราเจองานที่มันหนักหนาสาหัสอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะทำการถ่ายทำเพื่อให้ดูความแตกต่างนะครับการเปรียบเทียบงานนะครับ before และ after นะครับและนี่ครับคือผลงานของช่างน้อยที่เป็น after นะครับเราทำการเปลี่ยนอะไหล่ด้วยนะครับนอกจากจะล้างขัดสีนะครับหรือล้างขัดสีนะครับเราจะมีการเปลี่ยนอะไหล่ด้วยนะครับและขั้นตอนการเปลี่ยนอะไหล่เนี่ยเราจะมีการพูดคุยกับลูกค้าก่อนให้เรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่าจะใส่อะไหล่แบบโดยพลการนะครับเราจะเปลี่ยนลูกค้าต้องการอะไหล่เดิมใส่อะไหล่เดิมลูกค้าต้องการอะไหล่แต่งใส่อะไหล่แต่งนะครับหรือว่ามีจุดไหนที่ลูกค้ามี recommend หรือว่าต้องการเปลี่ยนเป็นพิเศษนะครับก็จะบอกแล้วก็จะแจ้งคุยกันตกลงกันให้เรียบร้อยนะครับนะเท่ากับว่าลูกค้าก็จะทราบนะครับ ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นนะฮะก่อนการทำนะครับ แล้วนี่ก็คืองานนะครับที่เป็นงานขัดสีเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างครับขาวใสนะครับใสสะอาดปิ๊งขนาดไหนครับนะก็เป็นผลงานดีๆจากร้าน City Bike ครับแล้วก็จักรยาน Dahon by Nava Bike อย่าลืมเข้ามาใช้สิทธิ์กันได้นะครับ ฟรีปีละ 1 ครั้งตลอดอายุการใช้งานนะครับนะก็เอามาฝากรถไว้นะครับ เงื่อนไขนิดเดียวครับ ฝากรถไว้นะครับ แล้วก็ ให้ทีมงานทำนะครับทำเสร็จแล้วก็โทรแจ้งมารับกลับแค่นั้นเองเลยครับ โอเคครับ ฝากผลงานบริการ Full Service ของร้าน City Bike ไว้ด้วยนะครับนะใครต้องการใช้เข้ามาได้เลยครับ ร้าน City Bike พระราม 2 นะครับ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ